สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่ในรายการKirinKunGTVนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Minigame จากเซิร์ฟจากเซิร์ฟ Hypixel กันก็คือ Survival Game นั่นเองนะครับ มา เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันนะฮะ แล้วกูจะทำเสียงหลอนไหมเนี่ย ไม่ได้หลอนขนาดนั้นนะแบบทำทำเอาฮะเสียงหลอน เออ แบบคอกูจะชาตอนนี้แหละไอ้เหี้ย จะเจ็บคอตอนทำเสียงแหละฮะ ไม่ใช่คอคอชา เขาเรียกว่าอะไรว้าว เยสด่านนี้ฮะเอาด่านเดิมฟะ ด่านเดิมเปล่า ไม่มั้ง กล่องมันมีน้อยอ่ะหรือไม่เยอะ เราจะเอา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 กิน กินนะเท่มาก โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ ลุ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 แล้วเย้ตายแล้วเว้ย ปุ๊บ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  ฝาลงไปแล้วครับ มาดิ มาดิมามาใครกล้าใครกล้า กล้ามาดิ ใครกล้ามาดิ โอ้มันไม่อยู่ในบริเวณอย่างเดียวหรอ มันขึ้นได้ ขึ้นได้ดิ ไม่เอานะ ไม่เอานะ อ๋อ ขึ้นได้ต้องขึ้นได้ เอาเหี้ยไม่ได้กดสปีด ไม่ได้กดสปีดช่างแม่งกูไม่ขึ้นละ ถูกเอาไปแล้วครับ ถูกกินแล้วครับ นี่ก็น่าก็น่าจะถูกแล้วแหละเฮ้ยเอาไปวิท วีดวีดวีดหรือวีดวะ วีด วีดใช่ไหมวีดเออถูกแล้วครับวีดไม่ใช่วีด กูอ่านถูกป่ะเนี่ยไอ้เหี้ยกูอ่านแบบ อ๋อเฮียแล้วกูจะขึ้นยังไงล่ะทีนี้ เอาเฮีย เอ้ยไอ้ยะไอ้ยะขึ้นได้ละขึ้นขึ้นเออขึ้นได้ละ ลงมาแบบไม่รู้ทิศไม่รู้ทางไอ้เหี้ย ลงมาแม่งเสือกขึ้นไม่ได้เนี่ยชิบหายนะฮะ เออ ชิบหายไว้บอดอีกแล้วแน่ ไอ้ยากล่องนะ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ไอ้เหี้ยแม่งไม่ให้เกาะกู สิบแอนซาวครับลดมาสามสิบครับ ดังเกินนะเสียงฟ้าผ่าดังเกิน ปึ๊บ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  เราได้อาหารแล้วครับ ขอชุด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 เอ้ยขอเสื้อเกาะ ขอเกาะขอเกาะครับ ขอเกาะ เกาะนี่ไม่ใช่ กัน ไอ้ เรียกไงดีวะ เกต ได้มาสองกันแล้วครบไฟครับรอดแล้วกูเดี๋ยวจะเอาดาบครับ เอามา สี่สี่เท่ากันครับ เอามา สลับ จะจะตอนสลับกันนี่แหละจะตายฮะ เลขห้า player เท่านั้นแน่ โอ้ อ่ะอยากมีอะไรจะสารภาพครับแม่งเมื่อกี้กูอัดไปแล้วฮะแฟบ แฟบ แฟบแฟบเป็นห่างอะไรไม่รู้แน่ ก็เลยแบบอัด อัดไปแล้วฮะมันอัดได้แค่สิบวิฮะ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันเนี่ยปกติมันก็อัดได้อยู่ ปุ๊บ ได้อยู่เนี่ย ห้านับห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เอาเลยสี่ player โอ้ไม่ คือสี่ player เท่านั้น ที่รอด ในโลกใบนี้โอ้โอ้โอ้ไม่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 ได้ได้ได้ ได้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 ดาบช้า ฉันไปละโอ้ยโอ้ยตายครับอือหือ อายยะใช่ โอ้ยผมเสียดายฮะตอนที่ผมอัดนะฮะมันเหลือแค่สามคนนะแล้วผมอยู่ เหลือรอดอยู่นะครับตอนนี้เหลืออีกสาม player แล้วก็ตอนนี้ผมอัดไปเมื่อกี้สิบวิไม่ได้ดูนะว่ามันหยุดอัดนะก็เลยแบบ ช่างแม่งครับมาอัดใหม่นะฮะ ก็แบบตอนนั้นแบบกูฟินแล้วไอ้เหี้ยกูพูดตั้งนานเย็ดโจ้ แบบตั้งนานไอ้เหี้ยแฟบทำไมเป็นสีเหลืองวะไม่ได้กดอัดอะไรเลยไม่ได้แบบไม่ได้ไปกดที่แบบ ไม่ได้กด เอฟ เก้า อีกรอบนึงก็แบบไอ้เหี้ยแม่งอะไรวะ ก็ไปดูคลิปไอ้เหี้ยสามสิบวิเองเอาชิบหาย กูพูดแบบ เจ็บคออะไรอย่างนี้นะอ่าตรงนี้นะฮะที่ผมอยู่ รอบที่แล้วนะฮะ อ่าแล้วครับส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ episode หน้านะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ See you again ครับ เจอกันใหม่ episode หน้าครับบ๊ายบาย